สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะพามาเปลี่ยนชุดสวิตช์กุญแจนะครับ Yamaha Spark Nano มีขั้นตอนยังไงมาติดตามกันเลยครับแรกเราก็มาถอดฝาครอบสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ เวลาถอด เราจะต้อง ใช้ไขควงแบนนะครับเคาะตรงนี้นะให้มันหมุนถอยหลังแบบนี้นะครับหมุนถอยหลังแบบนี้ เราถึงจะงัดออกมาได้นะครับเวลาใส่เราใส่เข้าไปในล็อกปั๊บแล้วเราก็ต้องดันขึ้นให้มันหมุนแบบนี้นะครับ ให้ off มันอยู่นี่ on มันอยู่นี่นะครับ ให้ช่อง กุญแจเนี่ยมันตรงกันกับจังหวะที่เราเปิดหรือปิดนะครับ อันนี้ หมุนอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยงัดออกมานะครับ มันถึงเดือยมันถึงจะไม่หักนะครับ อันนี้เดือยหักไปหมดแล้วเดือยที่เกาะนี่เห็นไหมครับ มันจะมี ไอตัวเกาะอยู่ตรงนั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเขี้ยวแต่ว่าตรงนี้เขา คงไม่รู้ว่ามันต้องหมุนนะครับ ก็เลยหักไปแล้ว เขาคงงัดออกเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นพวกน็อตยึดกันลาย3ตัวแล้วก็ ยึดตรงนี้แล้วก็ยึดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับผม สำหรับน็อต ในกรณีที่น็อตตัวนี้เห็นไหมครับนี่ มัน ยึดแน่นมากๆนะครับถอดออกยากหัวรูดไปแล้วนะครับนี่ ไม่ว่าจะจากคนที่ทำก่อนๆนะครับไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปเค้นมันนะครับให้มาถอดตัวนี้แทนนะครับ เพราะว่ายามาฮ่าเนี่ยจะออกง่ายมากกว่า Honda นะน็อตที่ยึดกับ ตัวไอ้เสื้อนะครับไอ้ตัวไอ้ ฝาครอบแข้งเนี่ยนะครับ ครอบฝั่งคลัตช์เนี่ยจะง่ายกว่านะครับผมก็เอาออกได้แล้วไม่ต้องไปถอดน็อตตัวนั้นให้มันยุ่งยากนะครับ หลังจากนั้นเราก็ถอดตัวนี้นะครับโดยใช้ไขควงแบนนะงัดขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแล้วก็ดึงถอยหลังนะครับ ต่อมาเราก็ต้องมาถอดสกรูตรงนี้นะครับเพื่อเอา ฝาข้างออกนะครับ ต่อมาเราก็มาถอด สกรูที่อยู่ใต้ตรงนี้ก่อนนะครับเขาจะยึดฝานี้กับฝาปิดแตรนะครับ มีอยู่2ตัวนะครับ นั้นก็มาถอดฝาข้างโดยเอานิ้วโป้นะครับกดไว้ กดตรงนี้ไว้แล้วก็ตัวนี้ก็งัดออกมาครับ ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็เป่าทำความสะอาดสักหน่อยหนึ่งนะครับ ไหนๆก็รื้อให้ลูกค้าแล้วหรือรื้อรถเราแล้วก็เป่าสักหน่อย แล้วก็มาถอดชุดหน้าก่อนนะครับชุดกุญแจชุดหน้าก่อน ตัวนี้ก็ง่ายนะครับไม่เหมือน Honda นะ Yamaha ก็ถอดง่ายถอดสะดวกนะครับ ปึ๊บนี่ชุดมัน ตัวนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับผม นี่ แต่ตัวนี้เป็นของเทียมนะงบ ทำตามงบลูกค้านะครับผม โอเคแน่ตัวนี้เขาเห็นไหมครับแถมฝาปิดมาด้วยพอดีเลยเราได้เปลี่ยนฝาปิดใหม่ นี่เห็นไหมครับ ฝาปิดมันจะมีเดือยล็อกเห็นไหมนี่ เวลาเราหมุนจะเอาออกเราต้องหมุนให้มันพ้นล็อกหรือเอาออกไปได้นะครับ เวลาใส่เข้ามาปุ๊บเราก็หมุนให้มันเข้าล็อกมันก็จะอยู่นะครับ โอเคตัวนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ลูกยางตัวนี้เราก็จะถอดนะครับถอดเอา ว่าของใหม่มาไม่มีมาให้นะครับเราก็จะถอดเอาชุดนี้ตัวนี้ป้องกันฝุ่นเข้าก้นนะครับ ป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นนะครับจะถอดเอายางตัวนี้ใส่ของใหม่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็จะฉีดจระบีเหลวนะครับถ้าใช้โซเนกมันจะอยู่ไม่นานนะครับ เราก็จะใช้จระบีเหลวแทนนะครับ ฉีดเข้าไปที่ชุดหลังนี่นะครับ เพื่อให้ ยืดอายุ ของสวิตช์กุญแจนะครับ ก็ในรูตรงนี้ จากนั้นก็ใส่กลับเข้าไปนะครับแล้วก็ยิงน็อต ยึดได้เลย จะสังเกตว่านี่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่มันจะมีรูพลาสติกอยู่ตรงนี้เอาไว้ให้ร้อยสายลงมาตรงนี้นะครับนี่ จะอยู่อย่างนี้นะครับ คราวนี้เราก็มาเช็คก่อนว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็เปิดดูก่อนนะครับ โอเคจะสตาร์ทเครื่องดู โอเคใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวมาลองล็อกคอดูก่อน โอเคล็อกได้นะครับ เรามาเปลี่ยนตัวหลังบ้างนะครับก็ต้องถอด ฝาปิดท้ายเบาะตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันยึด ชุดสีข้างไว้นะครับ แล้วก็ น็อตยึด กล่องใต้เบาะตรงนี้ใต้บังขาตรงนี้นะครับ แล้วก็ สกรูอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผม น็อตเสร็จแล้วก็ให้ดันกลับนะครับดันถอยหลังนะครับผม ดันออกไปด้านนอกด้านหลังนะครับ ส่วนตัวนี้ขันน็อตทั้งสองฝั่งออกแล้วก็งัดออกจากรูเดือยตรงนี้นะครับรูน็อตตรงนี้นะครับที่มันยึดระหว่างสองชิ้น ยกขึ้นแล้วก็ดึงมาข้างหน้านะครับเอาเบาะลง จากนั้นก็ดึงออกมาได้เลยมันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ มีเดือยยึดอยู่กับตรงนี้นะครับ เราต้องมาคลายน็อตตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะปลดไฟท้ายเพื่อเอาบังโคลนลงมานะครับ แล้วก็เราจะต้องถอดไฟท้าย น็อตตรงนี้นะครับเบอร์10นะครับ เบอร์10 2ตัวนะครับ เอาไฟท้ายห้อยลงมาแบบนี้แล้วก็จะสังเกตเห็นไหมครับน็อตยึดบังโคลนท้าย2ตัวนะครับ ก็ให้ยิงออกเพื่อที่เราจะปลดบังโคลนลงมาเพื่อที่จะได้เปลี่ยนตรงนี้ได้ง่ายนะครับ เราก็มาปลดน็อตตัวนี้นะครับที่ยึดกับแผงล็อกสายเคเบิล ท้ายเบาะนี้นะครับ เคเบิลสายปลดล็อกเบาะตรงนี้ออกนะครับ นี่ผมคลายแล้วนะ นั้นก็ให้ดัน ตัวกุญแจเนี่ยเข้าไปนะครับ นี่ก็จะออกมาเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ปลดสายออก นี่นะครับ เวลาปลดก็ต้องใช้ครีมมา ดึงออกนะครับผม เพราะว่ามันอยู่ด้านใน ปลดออกแล้วก็อยากให้หยอดน้ำมันนะครับน้ำมันเครื่องเข้าไปในสายนี้ยกสูงๆแล้วก็หยอดเข้าไปทิ้งไว้สักนิดสักพักหนึ่งนะครับให้สายมันได้รับการหล่อลื่นเวลาเรา บิดกุญแจเนี่ยมันก็จะทำให้มันคล่องขึ้นนะครับให้มันไม่ฝืดนะครับผม เวลาจะยึดแผ่น2อันนี้ก็ให้ดูนะครับมันมีเดือยอยู่นะครับ ให้ใส่เข้าไปให้ตรงร่องนะครับ มันจะมีร่องที่แผ่นอยู่ นี่นะครับแผ่นจะกลับตัวเนี่ยมันจะต้องแนบกันนะครับเราต้องแน่ใจว่า มันแนบกันนะครับ สังเกตให้ดีแล้วถึงจะยึดน็อตได้นะครับ โอเค คราวนี้เราก็เอากุญแจมาบิดดูว่ามันใช้งานได้ไหม สายเคเบิลมันดึงหรือเปล่านะครับ โอเค ใช้งานได้นะครับ เอา ไขควงหรืออะไรก็ได้มากดให้มันล็อก แล้วก็บิดดูนะครับ ใช้งานได้ปกติ โอเค คราวนี้เราก็มาประกอบย้อนขั้นตอนกันได้เลยนะครับเวลาประกอบไฟท้ายก็ให้สังเกตนะครับ เห็นไหมจะมีเดือยอยู่ตรงนี้ มันจะต้องมาเสียบกับรูตรงนี้ของไฟท้ายนะครับนี่ ก่อนที่จะยิงน็อตยึดบังโคลน2ตัวนี้นะครับ ให้แน่นนะ ให้เล็งดู บังโคลนท้ายด้วยนะครับ ว่ามันตรงกับล้อไหมนะครับ เดี๋ยวบังโคลนจะบิดนะครับ ไม่ตรงกับล้อ เดี๋ยวมันจะ ทำให้ลูกค้าหรือเราเอง มีความรู้สึกไม่ดีนะครับ ว่าล้อไม่ตรงนะครับ เนี่ยยิงน็อตตรงนี้ให้ดูบังโคลนท้ายด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาใส่ต้องเช็คดีๆนะว่ามันลงร่องหรือเปล่านะครับ ทั้งสองฝั่ง มันจะเข้าไปในชุด เปลือกสีตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนชุดสวิตช์กุญแจนะครับ Yamaha Spark Nano นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์ครับผม สวัสดีครับ